มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่อาลัยมาลีช้างที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกเสียชีวิตแล้ว สำนักข่าว BBC รายงานว่าพังมาลี ช้างที่ได้รับขนานนามว่าเป็นช้างที่น่าเศร้าที่สุดในโลก เสียชีวิตแล้วที่สวนสัตว์ในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ด้วยวัย 49 ปี เมื่อวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากมันต้องอยู่ในคอกเลี้ยงอย่างโดดเดี่ยวมาเกือบตลอดชีวิตของมันตามรายงานเผยว่าข่าวการตายของมาลีโพสต์ผ่าน Facebook ของนางฮันนี่ ลากูนา นายกเทศมนตรีกรุงมะนิลา ทำให้ผู้คนบนโลกออนไลน์ต่างออกมาแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากนะคะ เนื่องจากมาลีเป็นช้างเลี้ยงเพียงเชือกเดียวในฟิลิปปินส์ และเป็นดาวเด่นที่คอยดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังสวนสัตว์มะนิลามาตลอดช่วงอายุของมัน อย่างไรก็ตามทางด้านหัวหน้าสัตวแพทย์ของสวนสัตว์มะนิลาเปิดเผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของพังมาลีว่าเมื่อวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน มาลีเริ่มเอางาไปถูกับกำแพงตลอดเวลา ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามันกำลังเจ็บปวด กระทั่งต่อมาในช่วงเช้าวันอังคาร มาลีก็นอนตะแคงข้างแล้วก็หายใจหอบแรง สัตวแพทย์พยายามให้ยาต้านโรคภูมิแพ้และก็วิตามิน แต่มาลีก็เสียชีวิตในช่วงบ่ายวันเดียวกัน โดยผลการชันสูตรพบว่ามาลีมีก้อนมะเร็งในอวัยวะบางชิ้น รวมถึงมีอาการเส้นเลือดใหญ่อุดตันด้วย ทั้งนี้มาลีมีชื่อเต็มว่าวิชวา มาอาลี โดยมันเป็นของขวัญที่รัฐบาลศรีลังกามอบให้แก่นางอิเมลดา มาโกส อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฟิลิปปินส์เมื่อปี 2524 ซึ่งขณะนั้นมาลีอายุเพียง 11 เดือนเท่านั้น โดยตอนนั้นสวนสัตว์มะนิลายังมีช้างอยู่อีกหนึ่งเชือกชื่อว่าชีวา แต่มันตายไปเมื่อปี 2533 ทำให้มาลีกลายเป็นช้างเชือกเดียวในสวนสัตว์แห่งนี้มานับตั้งแต่นั้นก่อนหน้านี้การอยู่อย่างโดดเดี่ยวของมาลีสร้างความกังวลแก่นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์มานาน พร้อมทั้งเรียกร้องให้ย้ายมาลีไปยังเขตอนุรักษ์พันธุ์ช้างในประเทศไทยโดยเร็ว แต่ไม่ได้รับการสนอง ไม่เพียงเท่านั้นนักเคลื่อนไหวยังโจมตีเรื่องของความทรุดโทรมของสวนสัตว์มะนิลามาตลอด นอกจากนี้ยังโจมตีว่าทางเจ้าหน้าที่มีอุปกรณ์ไม่เพียงพอที่จะให้การดูแลทางการแพทย์อย่างเหมาะสมแก่มาลี แต่ทางสวนสัตว์โต้แย้งว่าการเลี้ยงมาลีไว้แบบนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เนื่องจากมันไม่เคยใช้ชีวิตในธรรมชาติมาก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ